สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับสำหรับร้านหมูปิ้งหัวทุ่งนะครับผมซึ่งตั้งอยู่ที่หัวทุ่งนั่นเอง หรือว่าข้างอบตตำบลแกลงจังหวัด Rayong ของเราครับ วันนี้ครับผมเนี่ยครับ หมูปิ้งของเราดูนี่เลยตากล้องมาเลยฉ่ำๆยังไม่พอมีนี่ด้วย นี่ครับที่จริงก็หมดไปเยอะแล้ว ก็เลยอาศัยช่วงที่ลูกค้าลดลงไปนิดนึง มารีวิวหมูของเรา เสียงมอเตอร์ไซค์ธรรมชาติช่างมันโอเค สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า หมูปิ้งของเราทำไมถึง ใส่มันครับผม ลูกค้าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหมูปิ้งถึงมีมัน สาเหตุที่เราใส่มันเข้าไปนั้นน่ะเราอยากได้กำไรเยอะๆไม่ใช่ครับผม เนื่องจากว่าในส่วนประกอบของไม้หมูปิ้งครับผมมันต้องมีมันสลับกับเนื้อ ถามว่ามันหมูครับผม มีประโยชน์อะไรต่อไม้หมูปิ้งหนึ่งก็คือทำให้เนื้อมันฉ่ำครับผมเนื้อหมูของเรามีความชุ่มฉ่ำก็คือไม่แห้งไม่เหนียวจนเกินไป และอย่างที่สองก็คือเวลาที่เราเอาไปย่างครับผม มันจะเขาเรียกว่า ทำให้เกิด caramelize แล้วก็ตัวมันครับผมมันก็จะ หอมเจอกับถ่านเข้าไปก็คือการย่างแบบหมูโบราณก็คือย่างกับถ่านครับผมมันก็จะทำให้ ไม้หมูปิ้งของเรามันหอมนั่นเอง แล้วก็ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งข้อดีของ มันหมูครับผมคุณลูกค้ารู้ไหมครับว่า มันหมูที่จริงแล้วนะครับ ตัวหมูมีทั้งไขมันดีและไขมันเลวไขมันดีเรียกว่า LHD ช่างมัน อะไรสักอย่าง LHL สักอย่างเนี่ย แต่ว่าไอตัวไขมันดีตัวนี้ครับผมมันจะไปช่วยในการ ดูดซึมในส่วนของวิตามิน บางตัวเช่นวิตามิน A D E และ K ครับผมทำให้ร่างกายของเราได้รับวิตามินนั่นเองครับผม มาดูกันว่า เนี่ย ไม้แบบนี้เลยใหญ่ๆเบิ่มๆอย่างนี้เลย
ว้าว
ไม้แบบนี้ที่มีมันหมูกับเนื้อหมูอย่างนี้ครับผมกับข้าวเหนียวอย่างนี้ฮะที่จริงไม้ละ5 บาทข้าวเหนียวห่อ5 บาทนะครับห่อไปเริ่มเทิม ไม้หมูก็ใหญ่นะฮะรสชาติจะเป็นยังไงมาดูกันเลย นี่ครับ วันนี้จะโชว์แบบว่า หนึ่งไม้หนึ่งคำเลยปากใหญ่นะคำเดียวเลย บอกได้เลยว่าฉ่ำมากๆ ข้าวเหนียวนิ่มครับ ที่สำคัญข้าวเหนียวของเราถึงจะเย็นก็ยังนิ่มอยู่นะครับผมบอกได้เลยว่านี่ร้อนๆถ้าเย็นก็ไม่แข็งครับ นี่ครับ อีกหนึ่งไม้โชว์ อื้อหือ สุดยอดครับ อร่อยจริงๆ ไม่ได้อวย อื้อหือ ขอเคี้ยวนิดนึง สุดยอดครับ ละลายในปากเลย มีมันเข้ามาหอม แล้วก็สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับ ท่านใดที่ต้องการที่จะกินหมูปิ้งของเรา ทานหมูปิ้งของเรา เชิญได้ที่หาดสวนสนครับผม ข้างอบต. ตำบลแกลงนะครับ หรืออบต. หัวทุ่งนั่นเองครับผม หรือโทรมาสอบถามที่ 092 768 7784 แล้วก็ในเพจหมูปิ้งหัวทุ่งข้างอบต. ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ